สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวถ้ำเอราวัณ ถ้ำเอราวัณอยู่เขตติดต่อ ระหว่างจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดหนองบัวลำภู ถ้ำเอราวัณแต่ไม่ได้อยู่บ้านเอราวัณ เส้นทางก็ไปมาสะดวก อันนี้เขาเรียกทางอะไรนะ เขาเรียกถนนอะไรนะ มันมีแบบเลนสวนทางกันก็เรียกว่าอะไร นึกไม่ออก ออกข้าง นี่เราถึงแล้วนะคะ วัดถ้ำเอราวัณ ใต้สะพานเอารถมาจอดเฉยเลย สบายเลยเนาะ ที่จอดรถอย่างดี ฟอร์จูเนอร์ นี่ ถึงทางแยก ถ้ำเอราวัณ สมัยก่อนช่วงสงกรานต์รถจะเยอะมาก แถวนี้รถก็จะติด สองแถว คนก็จะเต็มท้ายรถสาดน้ำกัน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดียว ที่มีอยู่ สมัยก่อนเมื่อกี่ปีอะ40 ปีที่แล้ว 40 กว่าปีที่แล้ว 30 ถึง 40 ปี โอ้ย อันนั้นมันหมายถึงบวกกับอายุเราด้วย ธรรมชาติจัดสรร ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปไหว้พระกันนะคะ มีนางผมหอมด้วย มีตำนานนาง เดี๋ยวจะพาไปอ่านประวัตินางผมหอม มีอะไรให้ซื้อหรือเปล่าคะระหว่างทาง ขับช้าๆหน่อยเผื่อมีอะไรให้เราซื้อ ของชาวบ้าน มีฝรั่งพันกิโลชม โอ้ มีน้ำแข็งใสด้วย บ้านนี้ขาย ขายก็ต้องข้างเคียงก็ซื้อเอาเนาะ จะได้เพิ่มเนื้อที่ โอ้ ดินตรงนี้คือสีดำดีแท้ ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าคือประตูรั้วนะคะ ตรงเข้าไปเลยนะ วัดถ้ำเอราวัณ จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อก่อนเป็นของจังหวัดอุดรนะนี่ อุบลราชธานี รถจากอุบลก็มา โอ้โห ไอ้นี่มันหนักเครื่องจนรถแอ่นเลย ป้าดโธ่สงสารรถ จอดใกล้ๆได้ไหม จอดใกล้ๆได้ไหม
โอ้ยมีใครมาเลย
จอดแถวนี้ได้ไหม
ได้
คนนอน นู่น
ที่ร่มเยอะแยะ
โอ้โรงจอดรถก็มีไป จอดแบบมีมารยาทหน่อย จอดในโรงจอดรถเลย เราเป็น
จะเคลื่อนที่
นักท่องเที่ยวที่มีมารยาทนะคะโอ้สูงพอ
เข้าได้ว่าสูงพอไหม
ว้าว ถึงแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เรากำลังจะพาไปไหว้พระกันนะคะ บรรยากาศก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ เป็นวันทำงานของหลายๆท่านนะคะ อันนี้คือจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ชุดละ20 บาท ชุดละ20 บาท อุ้ย
ตัวเดียวนั่นแหละ
แล้วก็
โอ้ไม่มีคนเลย สะใจ ไปชัดเลย
เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันก่อนนะคะ มีไหมเอ่ยไฟแช็ก อันนี้คือปิงปองเสี่ยงทายนะคะ เดี๋ยวเรามา จับเสี่ยงทายด้วยกันค่ะ 0 0 1 1เหรอ ก็เลข1เหรอ สาธุค่ะ คือจุดของแม่นางผมหอมนะคะ หอแม่ย่าผมหอม มีให้เสี่ยงโชคด้วยนะคะ
หันหน้ามา หันหน้ามาเลย
นี่คือบันไดสวรรค์
ถ่ายรูปถ่ายรูป ยืนหันหน้ามา อย่าไปไหน ยืนตรงนี้มานั่งตรงนี้ถ่ายรูป นั่งตรงนี้ นั่งลง หันไปนะ ไป ลิงลิงเห็นลิงไหม เห็นลิงไหมมาดูลิง ลิงลิงน้อย เมียว เมียว
เดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาของถ้ำเอราวัณให้ทุกท่านฟังนะคะ ประวัติความเป็นมาประเพณีขึ้นเขาไหว้พระวัดถ้ำเอราวัณจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 เมษายนของทุกปี เพื่อให้ประชาชนได้มาท่องเที่ยวและขึ้นเขาเพื่อกราบไหว้สักการะพระพุทธชัยศรีมหามุนีตรีโลกนาถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปั้นปูนปั้น ปางมารวิชัยขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่บริเวณปากถ้ำ โดยชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจะร่วมกันแห่ผ้าอังสะ ดอกไม้ธูปเทียนและขันน้ำหอมเดินขึ้นไปตามบันไดสวรรค์จำนวน 611 ขั้น เพื่อขึ้นไปประกอบพิธีห่มผ้าอังสะ พระพุทธชัยศรีมหามุนีตรีโลกนาถเป็นประเพณีที่ชาวบ้านอำเภอนาวังได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถ้ำเอราวัณเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่อยู่บนยอดเขาสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลโดดเด่น แต่ก่อนชาวบ้านเรียกว่าถ้ำช้าง ภายในถ้ำมีความงามของประติมากรรมธรรมชาติของหินงอกหินย้อย อีกทั้งยังเชื่อมโยงถึงตำนานเกี่ยวกับนางผมหอม ธิดาของพญาช้างสาร นอกจากนั้นยังมีหินงอกลักษณะคล้ายช้างหมอบ มีการนำผ้าสีมาพันและดอกไม้ธูปเทียนชาวบ้านเรียกว่าหินรูปพญาช้างนั่งคุกเข่า โดยมีตำนานเล่าว่าพญาช้างสารได้ตรอมใจตาย เนื่องจากเข้าใจว่าตนถูกนางผมหอม ผู้เป็นธิดาทอดทิ้งไป จึงสาปตัวเองให้กลายเป็นหินอยู่ที่นี่ นอกจากนี้บริเวณถ้ำเอราวัณยังมีรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีคือต้นหว้าที่มีเส้นรอบวง 4.14 เมตร สูง 28.50 เมตร อายุกว่า 200 ปี โดยได้รับการประกาศขึ้นเป็นทะเบียน เป็นหนึ่งใน 63 ต้นไม้สำคัญของชาติ ถือเป็นต้นไม้ที่มีสัญลักษณ์ของวัด และเป็นต้นไม้ทรงคุณค่าที่เปรียบเสมือนพระมหากษัตริย์ไทย ที่เป็นร่มพระบารมีที่ปกเกล้าชาวไทย ก็มีประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ